เยาวราช วันนี้ไปไหนครับ
กำลังไปไหนครับ ถนนทรงวาด มางานไฟถนนทรงวาดฮะ ตอนนี้อยู่ในถนนเยาวราชรถติดมากแล้วฝนตกด้วย นี่จ้ะ นี่ วิวคุณปะ ตอนลิซ่าเต้นทำไมไม่เห็นมี <laughs> รถอย่างเงี้ย
ต้องผ่านเยาวราชก่อนนะ
เยาวราชก่อนแล้วก็วนไป ฝนตก
เป็น งานวินเทจ ตลาดวินเทจไหมเราเพิ่งเปิดเราต้องมาให้ได้
เขาเรียกว่าโบราณ ไม่ใช่เพิ่งเปิด เป็นงานไฟ 10 วันเราจะมาดูงานไฟที่เขาจะแสดง จัดมาพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายละเพิ่งมาวันนี้แหละ
บรรยากาศถนนทรงวาด วันนี้วันเสาร์นะ
อันนี้
นี่ไงเหมือนทางเข้า เหมือนเป็นทางเข้าเลย
อันนี้เป็น eggplant ร้าน eggplant
นี่ร้านอะไรนะ ร้าน ระวัง มืดๆนะ อ๋อ มีแฟนของตัวเองอ่ะ ของตัวเองอ่ะ เออ ว้าวมืดๆเลย ตกใจหมด
ใจนะ ตกใจนะ
ใช่
แล้วหนูเปิดแฟลชทำไม
คุณดูนี่ยังไอ้
มีไฟ แต่ไม่เอามา กระทันหันกระทันหัน ไม่ก็ไม่ได้เอามา
ไม่หนูถ่ายแล้วมันเหมือนมันสว่างอ่ะ
ค่า F ไงเปิดค่า F เยอะ
ดู เบลอปะ
อ๋อมีเรือได้ไงเรือผ่าน
อ๋อตรงนี้ไงที่เขาบอก อันนี้คืออะไร อันนี้คือบ้านริมน้ำจุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมงานไฟ แล้วก็มีไฟที่ชั้น2ด้วย
อ๋อเขาต่อคิวขึ้นไปชั้น2ไง
ใช่ รีเฟกซ์งานไฟที่ชั้น2ของบ้านริมน้ำด้วย มีทั้งข้างล่างข้างบนข้างบนข้างล่าง มันจะไฟ
งานเทศกาลไฟชั้นสองนี่
มีชั้นหนึ่งและชั้นสอง
ขอถ่ายหน่อยแป๊บนึง มาแล้วงานทรงวาดครับเทศกาลไฟ นี่ต่อคิวกันเยอะมาก อัน
ใช่ต่อแถว ชิ้นแรก มันมีร้านอาหารด้วยนั่งริมน้ำ
เออเก๋ๆว่าสบายเลยนะ อันนี้คือสั่งอาหาร
มันมีร้านอาหารนั่งริมน้ำไงแต่ว่างานแสดงไฟอ่ะชิ้นแรกอยู่ข้างล่างของบ้านริมน้ำแล้วก็อยู่
ต่อแถวได้อยู่ดิสั้นๆเอง
อันนี้มันเป็นส่วนของร้านอาหารเนาะข้างในอ่ะเป็นงานแสดงไฟ งานแสดงไฟมีชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่ง
นี่ นี่หนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ข้างใน
อ๋ออันนี้อ่ะ
อันนี้เป็นของร้านอาหาร
อันนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะ ตึง ร้านอาหารนั่งชิลๆนะแล้วก็มีเรือผ่าน
กดปุ่มตรงกลางของชิ้นงาน
กดปุ่มตรง กลางของงาน อ๋อ
เพราะทั้งหมดเรามี 12 จุดกับ 14 ชิ้นงาน จุดนี้เป็นจุดที่
ค่ะ
1 มี2ชิ้นงาน
อ๋อ
หน้าปากซอยจะเป็นจุดที่
ก็ต้องเดิน
3 ร้านอาการากาแต่ว่าเข้าไปในร้านแล้วขึ้นชั้น2
ค่ะ อ๋อเข้าไปในร้าน
ค่ะ ใช่เข้าไปในร้านเลยนะคะแล้วขึ้นชั้น2แล้วก็จะไล่ยาวไปทางขวาเลย
ค่ะ
แล้วก็เดินยาวเลย
ใช่
จุด
จุดที่สองก็
แต่จะมีจุดตรงเนี้ยค่ะที่มันจะเป็นทั้งหมด4ชิ้นงานนะคะจะมีตรงนี้จะมีเข้าไปเป็นกระสอบเป็นหนึ่งชิ้นที่หนึ่งแล้วก็เข้าไปตรงนี้มันจะเป็นบ้านเขียวมี2ชิ้น
อ๋อบ้านเขียว
แล้วก็เข้าไปข้างในอีกก็จะเป็นศาลเจ้าใช่ค่ะตรงนี้จะลืมเข้ากัน
อ๋อต้องเข้าไปอีกตรงศาลเจ้าค่ะ อ๋อตรงศาลเจ้า
โอเค ค่ะ
อ๋อ
สักครู่นะคะเดี๋ยวลงมา
แล้วจุดที่สามตรงนี้ไม่ใช่ร้าน
ตามแผนที่เลย
ใช่
วันนี้ต้องเอาให้ครบใช่ไหมพรุ่งนี้หมด
หมดงานพรุ่งนี้ใช่ค่ะ แต่ทุกชิ้นงานจะปิดไฟ5 ทุ่ม จะไปสุดที่มินิ ค่ะ เป็นลานจอดช้าง อ๋อ สุดท้ายเป็นลานจอดช้าง ใช่
อ๋อแต่ผมจอดด้านหน้าก็เลยเริ่มจุดแรก
ก็เลยได้มาตรงนี้
อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งแล้วค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ12 จุดนะโอ้โห สงสัยจะได้แค่3 จุดอะวันนี้ ชั้นสองเป็นจุดที่สอง อุ้ยเกือบสะดุด อ๋อจะเป็นแบบหมุนหมุน
มีเงาสวยน่ารัก
จุดที่สองครับด้านบน
แผ่นไว้ตรงนี้ ไม่เกิดเงา ไหนเงาอ่ะ
จะเกิดเงาข้างบนนะ
ไหนเนี่ยไฟอยู่เนี่ย ไม่ไหนเงาอ๋อนี่ไงเงา คือคน อ๋อเนี่ยเหรอ
อ๋อเขาจะเป็น
อันไหนคนอ่ะ
เป็นภาพ
ไหนคนไม่เห็นเจอแต่อ้าวเมื่อกี้นี้มาถึงตรงนี้อ๋อมันอยู่
คนอยู่นี่
อ๋อเป็นเงาตรงนี้ เงาตรงนี้เป็นไม้แบบ
เป็นกิจกรรมนะ
เขาให้ทำเป็นของตัวเองแบบเอาออนพวกนี้เข้ามา อ๋อมันอยู่ตรงนี้พอดีไฟ เนี่ยอันนี้คือ ใช้ใสๆเลย เล่น
ใช่ไหมแล้วก็จะเกิดไฟ เป็นไอเดีย
มีไฟตรงนี้ เกิด ว่าอะไร เป็นเรื่องของตัวเองของว่านี่เป็นของปลาย
วิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เราก็ทำภาพออกมาเป็นกรอบ ไอเดียเจ๋งมากเราคิดว่าเป็นกระจกตอนแรกแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นทางเดินทะลุออกไปได้นี่ดูดิเห็นเรือเลย ภาพ เจ๋งอะ วิวเป็นหลักวิวหลักล้านอะไรเงี้ย
เงา
จะอยู่ชั้น2นะของร้าน อันนี้ครับ
เรื่องอะไร
ชั้น2น่าจะขึ้นทางนี้เข้าร้านก่อน
เขาบอกต้องเข้าในร้านปะ
ใช่เข้าในร้านอยู่ทางนี้ นี่เข้าทางเอ๊ะ ร้านเข้าทางไหนทางนี้ อ๋อเป็นร้านกาแฟนะ จะมี
ลอดช่อง
กาแฟเครื่องทำกาแฟสีส้มน่ารักเลย 3บรรยากาศจุดที่3
ระวังอย่างนี้เป็น
โอ้ย
ก็ตกใจอ่ะ
เราก็เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีพจรของย่านทรงวาดที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและความทรงจำที่ยังมีชีวิตอยู่
ไป ศาลเจ้านะ นี่ที่โคมไฟเห็นกันนะครับ
อ่านจุดเดียว
อ๋อ อาจจะเป็นร้านผับร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่เนี่ยไฟ
ไว้อะ อันนี้4 5 6
ต่อ
อ๋อเขาให้นั่งป่ะ
ฮะ
เขาไว้ให้นั่ง
ให้นั่งดูแล้วถ่ายรูปไงแบบอาร์ต รับไปไหนรับเก็บ อยากถ่าย
กลิ่นเหมือนแบบ หอมเหรออะไรนะ
กลิ่น
ยาหอม
สมุนไพร
เออใช่
สมุนไพรก็น่าจะเป็นแบบพวกที่เขาไอ้เนี่ย
เมื่อกี้เรา3 4เอามา5เลย จุดที่5ก็จะเป็นอาร์ตแบบตู้เย็น อ๋อ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า เป็นจินตนาการแบบว่าตู้เย็น ตอนเด็กๆว่าข้างในมีอะไรไหม ตู้เย็นเล่าเรื่องว่า อันนี้จุดที่6
ไหว้ไว้เถอะลูก
ไหว้ไว้เถอะ
จะได้เป็นสิริมงคล บ้านเขียวโกดังเจริญวัฒนา อ๋อ สวยนะ สวยมาก
จุดที่4ครับ เป็นศาลเจ้า
ไหนป้ายอ่ะป้ายไม่มี
ป้ายอยู่ทางนู้น
ป้ายอยู่ทางนี้
จุดที่4เป็นศาลเจ้าจริงๆเลยนะ
ก็ศาลเจ้าอ่ะ อ๋อศาลนี้
จุดที่ 7 มันคือ
จุดที่ 7
ร้องไม้อะไร
เป็นงานอาร์ตรูปอาร์ตนะ รูปเก่าๆ ไปเดี๋ยวไปกันต่อ จุดที่8
นี่ก็ถ่าย
โอ้จุดถ่ายรูปเพียบเลยนะ เยอะมาก จุดถ่ายรูปเยอะมาก ต้องมีแบต เต็มที่อ่ะ โอ้ปิดแล้ว ขนมปัง ปิดแล้วชื่อ
อันนี้เขาขายน้ำข้างบนไหม อันนี้ที่เขาขายน้ำอะไรข้างบน อันนี้ออยสเตอร์
แสดงว่าร้านนี้ขายดีแน่เลย
ใช่ไหม
อ๋อแล้วเปิดกี่โมงครับ
11 โมง
แล้วเปิด11 โมงก็จอดที่จอดเดียวกันกับตอนคืนไหมที่จอดเดียวกันเลยไหม
ช้างอะตึกช้างเออตึกช้าง <laughs> ลานจอดช้าง
อ่า
ปิดแล้ว
มาไม่ทันเมื่อกี้
อดกิน
อดกินเลยมาวันหลัง ขายดีจนแบบว่าพ่อค้าบอกว่า
แต่ว่าจะไปกินร้านอีกาเอ้ยตรงนี้
จุดที่8จุดที่8จุดที่8นะมีเวป้าด้วย อันนี้จุดด้านในจุดที่อะไร
จุดที่ 9 ครับ
อันนี้จุดที่8เป็นแบบนี้
ก็หนูถ่ายเชิงฐานไอ้นี่ของคืน
อ๋อ พื้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เธอถือหน่อย
จุดที่9ครับ อ๋อนี่จะเป็นแบบนี้ โอ้สวยนะ เหมือนแบบเป็นโกดัง
ฮะ
เหมือนแบบโกดังเลย
ดื่มน้ำก็บ้านไงบ้านเขาก็ เนี่ยรถตุกๆเอง
ถึงแล้วจุดที่12
สวัสดีครับ
แล้วสี
ชิ้นงานเป็นเหมือนฝูงปลาครับ
ค่ะ
ผลงานชื่อโซยูครับโซแปลว่าจิตวิญญาณอยู่แปลว่าปลาในภาษาจีนครับ
จิตวิญญาณ
แห่งความอุดมสมบูรณ์ คนจีนเชื่อว่าปลามีความหมายเกี่ยวกับความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ยครับ เลยใช้ปลา มาเป็นมาสื่อครับ เพราะย่านทรงวาดเป็นย่านค้าขายชาวจีนครับ
โอเค แล้วมันก็ไปอีกจุด เหลือ
จุดที่ 13 คือร้านซิทอินซอยครับ จุดที่ 14 คือลานจอดรถช้างครับ จะมีรถมินิจอดอยู่ครับ
อ๋อ
ไปอีกร้านหนึ่ง
อีกไกลไหม
ออกจากซอยไปเลี้ยวซ้ายประมาณ 50 เมตร ไม่ไกลมาก
แต่ร้านจอดรถไกลอยู่
ก็ไม่ถึง 100 เมตรนะครับ ประมาณนั้น
แล้วงานทรงวาดถนนทรงวาด
งานแสดงไฟทรงวาดแต่ว่าไม่ได้กินเลยเลย คนเยอะมากไปต่อแถวถ่ายรูปหิว แล้วกลับแหละ ถ่ายไม่ครบด้วยฝนตก
หิวไหมหิวเนาะ
หิวด้วยค่ะขอประทานอภัยค่ะฝนตก4 ทุ่มครึ่งเขาปิดหมดแล้วน่าจะปิด4 ทุ่มแต่ไฟปิด5 ทุ่ม เหมือนหน้าจอหมัว ไปแล้ว
ไปแล้วเจอกันใหม่ มีแค่ถึงวันอาทิตย์ที่ 17
เออ
เรายังมาวันที่ 16 โอเคครับ เจอกัน บ๊ายบาย